สวัสดีค่ะทุกๆคน ข้าวเย็นกันนะวันนี้ ร้อนๆเลยข้าว ตำส้มตำ ตำแบบบ้านๆกันเลยทีเดียว ใส่แล้วบ้างนะ หม่ำกับปลาทูทอด ผักก็จะเป็น มะระขี้นกบ้านๆเรานี่เองนะ เล็กมากเลยเนาะ กล่องแกงกล่องแกงนะ นี่ผัก ผักบ้านๆ แล้วก็ อ่อมไก่ บ้านๆเช่นกันนะทุกคน มาหม่ำกันเถอะ หิวแล้ว ลงมือกันเลย